ใครที่สนใจผมจะแถมให้นะฮะในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทกับ Fresh Air to Go ที่สามารถใช้ในรถนะครับ นี่คือเรื่องราวดีๆของเขาเรียกว่าจากองค์การนาซาที่คุณยุวดีเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับจากอเมริกาโดยตรงเลยนะครับ นี่คือเรื่องราวของสุขภาพเรื่องการหายใจนั่นเองนะครับ อาจารย์เข้าสู่ประเด็นของเราครับ วันนี้อย่างที่บอกเรื่องราวของคนดวงตก
ค่ะ
การที่คนเราดวงตกเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากอะไรหลักๆ ครับอาจารย์ครับครับ
คนมักจะมาถามมากทีเดียวนะคะว่า
เป็นคำถามสุดฮิตใช่ไหม
ใช่อาจารย์ขาหนูว่างานไม่ดีเลยฝืดเคืองไปหมดเลยอะไรก็ไม่รู้ประดังประเด็นเข้ามาเกิดจากอะไรนะคะ
ขา ค่ะ อืม ครับครับ
บางคนเนี่ยบอกหนูก็ทำความดีตั้งเยอะหรืออะไรเงี้ยนะคะ
โอ้เห็นภาพเชียร์
อาจารย์ก็จะบอกว่าอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยพระท่านเคยบอกเอาไว้ว่านะคะเราอาจจะไม่เคยรู้ตัวว่าเราเคยทำกรรมไม่ดีมาก่อนนะคะกรรมชั่วกรรมเลวอะไรทั้งหลายเนี่ยบางทีอาจจะเป็นตั้งแต่อดีตชาติหรืออะไรเหล่านี้นะคะแล้วไอ้กรรมไม่ดีเหล่านั้นมันมารวมตัวหาเราเจอในช่วงจังหวะเดียวกัน
ครับ อืม ปัจจัยการเจอของจังหวะใช่ไหมอืม
นะคะ ใช่นะคะคือเวลาเราทำกรรมไม่ดีกับใครกับสัตว์กับคนกับอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ
อือหือ
เราจะต้องมีเจ้ากรรมนายเวรถูกไหม
เห็นภาพเชียร์
มันมีคนที่อาฆาตแค้นเราอยู่เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เขาอยากจะต้องทวงสิ่งดีๆจากเรานะคะทวงคืนของเขาเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นหาเราเจอในเวลาพร้อมกัน
อืม ครับครับ อ่าฮะ อืม
ต่างคนก็ยื้อยุดฉุดกระชากเรากันไปเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
มันเลยทำให้ดวงเราตก นะคะเวลาเคยสังเกตไหมว่าพอคนเราเวลาดวงตกมันไม่มาทีละเรื่องอะนะคะบางคนตกงานสามีทิ้ง
โอ้ย
เงินไม่มีอะไรต่างๆนะคะมันมาพร้อมกันหมดเลยเนี่ยนะคะนั่นแหละ
มันจะมาพร้อมกันใช่ไหม ประดังเบซาเข้ามา อืม
นั่นแหละคือช่วงดวงตกถ้าแค่ตกงานอย่างเดียวเดี๋ยวหางานใหม่ยังไม่ได้เรียกว่าดวงตกนะคะอาจจะเป็นแค่ช่วงภาวะมีปัญหา
อ่า โอเคเห็นภาพ
แต่ถ้าพอมันประดังประเดกันเข้ามาเนี่ยช่วงนี้เรียกดวงตกจริงๆแล้วนะคะ
อื มครับ
แล้ว มันมีวิธีแก้อยู่นะคะจริงๆเขาบอกว่าอย่างนี้กรรมอะไรบ้างล่ะที่ทำให้เราดวงตกแบบแย่ๆมากๆเลยเนี่ยนะคะ
ครับ
หนึ่ง แค่ทอดทิ้งไม่ดูแลพ่อแม่เนี่ยนะคะ
โอ้เห็นภาพเชียว
ก็ถือว่าเป็นกรรมอันใหญ่แล้วนะ
อืม
ยังไม่ต้องถึงขนาดทำร้ายท่านหรอกนะคะ
อืม อืม
แค่ทอดทิ้งไม่ดูแลนี่แหละแต่ถ้าทำร้ายพ่อแม่เนี่ยอันนี้หนักหนาสาหัสเลยนะคะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็อย่างนี้เวลาเราเจอคนที่เขาเดือดร้อนเจอขอทานเจอคนพิการเจออะไรเนี่ยค่ะ แทนนอกจากจะไม่ให้เงินเขาแล้วนะคะ เรายังด่าว่าเขาอีกดูหมิ่นเหยียดหยามเขาอีกเนี่ยนะคะนั่นแหละ
ไปติใช่ไหม พี่ตายละอืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นกรรมเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็จะเป็นพวกกรรมที่เราทำร้ายคนอื่นไม่ว่าจะด้วยการกระทำ
อืม
ด้วยกายวาจาอะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะ
ครับ
มันจะติดตัวเรามาแต่หนักที่สุดเลยคือดูหมิ่นเหยียดหยามพระสงฆ์
อื
นะคะ
ม
อันนี้ถือว่าหนักมากนะคะอาจารย์ไม่ต้องพูดถึงเรื่องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไรทั้งหลายนะคะซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามีกรรมเยอะนะคะแต่ทีนี้อย่างนี้มีคนบอกว่าแล้วทำยังไงได้บ้างมันถึงจะดีขึ้นนะคะ
อือหืออือหือ อือหือ เออเออครับ
คนแนะนำว่าเอองั้นก็ไปใส่บาตรทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนูก็ทำแล้วทำไมยังไม่เห็นดีขึ้นนะคะจริงๆต้องบอกว่านี่อย่างนี้ใส่บาตรทำบุญอันนั้นเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนควรทำอยู่แล้วนะคะ
อืม ครับ อือหือ
ทุกคนควรทำแล้วก็ทำบ่อยๆได้จะยิ่งดีอยู่แล้วค่ะ ช่วงที่ดวงตกมากๆถวายสังฆทานบ่อยๆนะคะเอ่อยิ่งเรารู้สึกตัวว่าเรามีเคราะห์มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อือฮึ ครับ
นอกจากถวายสังฆทานแล้วนะไปอยู่วัดซะเลย
อืม
เปลี่ยนสถานที่ค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ
ไปนุ่งขาวห่มขาวไปอยู่วัดไปเดินกวาดลานวัดไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ถวายสังฆทานเนี่ยต้องบอกว่า ต้องเจ็ดวัดเก้าวัดกันไปเลยไม่ใช่อุ้ยทำหนเดียวแล้วดวงเมื่อไหร่ฉันจะดีขึ้นอะไรเหล่านี้นะคะ
อ่าเห็นภาพแล้วครับครับ
ทีนี้มันจะมีวิธีเหมือนกันที่เขาบอกว่าเคยได้ยินไหมเขาบอกให้เบิกบุญเก่ามาใช้
อ่าอ่าอ่าครับผม
นะคะ ดังนั้นต้องบอกว่าทุกคนต้องทำบุญไว้เยอะๆนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเกิดชาติหน้าเราจะได้มีบุญเก่าของเราเยอะๆได้เหมือนกันในการจะมาเบิกบุญมาใช้นะคะ
อือฮึ ครับ
แต่ก่อนที่เราจะเบิกบุญของเราได้เนี่ยนะคะอาจารย์แนะนำเคล็ดวิธีในการเอ่อถวายสังฆทานก่อน
ครับ
นะคะถวายสังฆทานเนี่ยขอให้จัดเต็มแบบชุดใหญ่กันไปเลยนะคะแต่แนะนำนิดนึงไม่ต้องไปซื้อที่ร้าน
อือฮึ
เอ่ออยากซื้ออะไรให้ซื้อมาเลยข้าวของอะไรเอามาจัดเองเอามาจัดเองนะคะแล้วก็รวมไปถึงพวกผ้าไตรจีวรอะไรเหล่านี้เราถึงได้เรียกว่าชุดใหญ่นะคะ
อ๋อเข้าใจแล้วมาจัดเองใช่ไหมเข้าใจแล้ว อืมอืม ครับครับ
แล้วนำพระประจำวันเกิดของเราไปด้วย
อืม
นะคะจะได้เป็นแทนตัวเรานะคะนำพระประจำวันเกิดของเราไปด้วย
ชัดเจน อ่าฮะ ครับ
ทีนี้ สูงแค่ไหนไม่จำเป็นต้องเป็นศอกอย่างนี้หรอกนะคะ
อ่าฮะ
เอาเท่าที่เรามีกำลังก็พอนะเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยเวลาดวงตกมากๆตังก็คงไม่ค่อยมีนะคะ
ปัจจัย ตังก็ไม่มีเข้าใจอ่าครับผม
เอาเท่าที่นั่นน่ะนะคะเอาเท่าที่เราพอจะสามารถทำได้เนี่ยนะคะ
ครับ
นำไปที่ไหนรู้เปล่า
อือฮึไปที่ไหนอาจารย์
ไปหน้าพระประธานในโบสถ์เลยค่ะ
อืม
นะคะในโบสถ์ในวิหารเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ไปอธิษฐานที่หน้าพระประธานก่อนนะคะ
อือฮึ
ก็จะมีคนถามว่าแล้วไปวันไหนล่ะคะ
อ่าชัดเจน
นะคะ วันไหนก็ได้นะคะที่คุณ
ที่คุณสะดวก
สะดวกที่คุณชอบนะคะวันไหนก็ได้นะคะ
อ่าฮะ ครับ
เอาสังฆทานชุดใหญ่ของเราเนี่ยแล้วเราไปตั้งหน้าพระประธานแล้วก็
อือฮึ
อธิษฐานจิตเอาเองนะคะว่าอธิษฐานจิตดังนี้ก็ได้ค่ะว่าเราเนี่ยขอถวายเครื่องสังฆทานเหล่านี้แด่พระสงฆ์ในพุทธศาสนา
ครับ อือฮึ อืม
นะคะแล้วก็คือไม่ต้องเจาะจงว่าพระสงฆ์องค์ไหนนะคะ
ครับ
พระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยนะคะ
อือฮึ
เราจะขอถวายสิ่งของเหล่านี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ ขอให้บุญที่เราได้ทำเนี่ยนะคะส่งผลดีกับเราให้เราสบายอกสบายใจให้เรา
อือฮึ
พอรอดพ้นอะไรต่างๆและขอบุญเก่าๆที่เราได้เคยทำเอาไว้นะคะ
ครับ อืม
ขอมาช่วยเราในตอนนี้ด้วยเถิดอะไรเหล่านี้นะคะเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็นำสังฆทานเหล่านี้ออกจากโบสถ์วิหารไปถวายพระองค์ใดก็ได้ที่เราเจอเป็นองค์แรกนะคะ
ครับ อือฮึ อืม อืม
ไม่ต้องบอกโอ้ยจะโทรไปนัดหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสวัดนั้นไม่ต้องนะคะ
ครับผม อ๋อไม่จำเป็น ไม่จำเป็นนะอ่าครับผม
องค์ไหนเดินมาเป็นองค์แรกแล้วเรา
เห็น
พบท่านนะคะ
ปล่อยเลยถวายท่านเลยครับผม
ถวายท่านเลยนะคะไม่ต้องเจาะจงนะคะเพราะว่า
ครับ
เอ่อที่เหตุที่ไม่ให้เจาะจงเนี่ยเนื่องจากเจ้ากรรมนายเวรเขาเจาะจงเราอยู่แล้วนะคะเราอะเจาะจงให้เจ้ากรรมนายเวรอยู่แล้วนะคะเราไม่ต้องเจาะจงพระ
อ๋อโอเค ครับครับ อือฮึ
นะคะแล้วมันเหมือนเป็นดวงอะว่าเราจะได้เจอพระสงฆ์ที่ที่ท่านจะมารับบุญ
อ่าอ่าโอเค
รับอะไรของเรานะคะนึกออกไหมคะแล้วก็นั่นแหละหลังจากนั้นนะคะ
นึกภาพออกละอืม ครับผม อือฮึ
ให้กรวดน้ำแผ่ส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะบอกไปเลยว่าเรากำลังดวงไม่ดีนะเราดวงตกอยู่ให้เจ้ากรรมนายเวร
ครับ
ของเราคือไม่ต้องให้อุ้ยพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรต่างๆนะคะ
อือฮึ เจาะจงไปเลยว่าเจ้ากรรมนายเวร
เจาะจงไปเลยว่าเจ้ากรรมนายเวรนะคะ
อ่าฮะ
แล้วยิ่งถ้าใครที่ทำอะไรไม่ดีกับเราทำให้เราทุกข์อยู่ตอนนี้เอ่ยชื่อเขาไปเลย
ครับ อ
นะคะเอ่ยชื่อเขาไปเลยแล้วก็
ืม ครับ
ต้องอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็ให้อภัยนะคะต้องบอกว่าให้อภัยด้วย
อ่าฮะ ครับ
ด้วย วาจาและด้วยใจนะคะบางคนพูดแต่ปากอ่ะ
อืม แต่ใจไม่ปล่อยอืมชัดเจนฮะ
อ่าใจไม่ปล่อยนะคะเพราะฉะนั้นต้องพูดด้วยเรื่องด้วยกายวาจาที่ดีแล้วก็ใจที่ที่ตั้งใจด้วยนะคะ
ครับ อือฮึ ครับ
พอเราถวายเสร็จเรากรวดน้ำเสร็จนะอย่างหนึ่งที่เราจะได้แน่ๆเลยนะคะ
คือ
ใจเราจะสบายขึ้น
โอเคสบายใจ
นะคะ
ชัดเจนฮะ
และถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆนะคะ
ครับ
ก็จะดีขึ้นคือบุญที่เราได้ไปอธิษฐานต่อหน้าพระประธานเนี่ยนะคะ
อืม
ก็เป็นบุญเก่าที่เราขอเบิกมาใช้
ครับ อือฮึ
นะคะ เราก็จะได้เหมือนมีเกราะป้องกันตัวอีกชั้นหนึ่งมาช่วยนะคะเขาก็จะมาถึงเอาบุญเหล่านั้นแหละไปนะคะก็ยังดีกว่าที่เราจะจะไม่มีบุญอะไรเหล่านี้เลยทีนี้เนี่ยต้องบอกว่า
ครับ อ่าฮะอ่าอ่า มาแบ่งบุญไป
ตัวช่วยอย่างเดียวบางทีจะไม่พอ
อ่ะครับผม
นะคะ เวลาดวงตกมากๆเนี่ยนะ
อ่าฮะ
ต้องใช้ทุกอย่างที่ดีๆเข้ามาช่วยนะคะ
ครับ
อาจารย์เอ่อบางคนเนี่ยบอกว่าหนูไปสะเดาะเคราะห์ได้ไหมไป
อ่า
ถ้ามันไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงนะคะพวกนี้ทำได้หมดอะไรที่ดีๆค่ะทำไปเลย
บริจาคโลงศพได้ไหมอ่า ทำไปเถอะอ่าครับผม
นะคะ แล้วอาจารย์มักจะพูดเสมอว่าถ้าดวงมันติดขัดอาจารย์ติดขัดมากเลยไม่ไหวเลย
อ่าฮะ
อาจารย์ก็จะบอกว่าถ้าติดขัด
อืม
ก็ไปขัดสิคะ
เออขัดห้องน้ำขัดพื้น
ไปขัดห้องน้ำวัดนะคะอะไรที่มัน
วัดซัดสิเออ ถูสิอ่า
เอ่อ นั่นอยู่อะค่ะให้มันโล่งให้มันถ้าติดขัดคุณก็ไปขัดซะนะคะ
ครับ อืม
ห้องน้ำวัดที่ไหนก็ได้หรืออะไรเงี้ยบางคนก็ต่อรองอีกนะดวงตกอยู่แล้ว
ครับผม อืมครับ ว่า
เออ ห้องเดียวได้ไหมอะนะคะ
โอ้อืมขี้เกียจอะอย่าเลยไหมเออครับ
เอออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเวลาอยากจะได้อะไรดีๆอยากได้เยอะๆ
ครับ อ่าฮะต้องทำ
อยากให้มันดวงไม่ดีให้ผ่านพ้นไปเร็วๆนะคะแต่ว่าพอจะทำลงมือทำอะไรก็ขอนิดหน่อยอะไร
ครับ อืม
ไม่ได้นะคะ
ใจต้องไป
คุณต้อง อุทิศกายอุทิศใจตัวเองแล้วก็แรงกายแรงใจของตัวเองในการทำนะคะมันถึงจะดีขึ้นทีนี้มันก็จะต้องมีตัวช่วยอื่นๆที่มันมีพลังอะนะคะ
ครับ อือฮึ ครับ ครับผม
มาช่วยเสริมเราด้วยนะคะ
อือฮึ
คือบุญก็ทำเนาะแก้เคล็ดเสริมดวงก็ต้องทำแต่ก็ต้องหาอะไรที่มันมีพลังดีๆอย่างน้อยเนี่ยนะอาจารย์จะแนะนำหินเพราะว่าหินเนี่ยเป็นวัตถุที่มีคลื่นพลังตามธรรมชาติ
อ่า เห็นภาพ ครับ อ่าฮะ ชัดเจนฮะ
แล้วก็เราจะได้รู้สึกเหมือนมีตัวช่วยอยู่กับเราอะนะคะ
อืมเห็นภาพเชียร์
ทีนี้อย่างเช่น ส่วนใหญ่ในช่วงนี้นะคะ
ครับ
คนจะมามีปัญหาอยู่สองอย่างคือหนึ่งปัญหาเศรษฐกิจ
หนึ่ง ครับ
ปัญหาเงินไม่มีเนี่ยนะคะกับสองปัญหาเรื่องครอบครัวแย่ซึ่งบางทีมันมาพร้อมกันนะ
อืม อื
นะคะ
มครับผม
มีปัญหาครอบครัวเพราะการเงินหรืออะไรเหล่านี้นะคะ
ครับ อ่า ครับผม
ถ้าดวงตกมากๆเลยอาจารย์จะแนะนำเลยว่าให้ใช้หินปีเตอร์ไซต์
อ่าฮะ ขอในอาจารย์ปีเตอร์ไซส์นี่ฮะ
เนี่ยนี่นี่ปีเตอร์ไซต์อันนี้นะคะ
ครับผมคือต้องบอกว่าใครที่เป็นแฟนอาจารย์จุฑามาศ ณสงขลาจะรู้อยู่แล้วนะฮะโดยเฉพาะวันจันทร์นะฮะคุณผู้ชมนี่คือขอแนะนำหูสวยมากนี้ปีเตอร์ไซส์
ค่ะ ค่ะ อืม ปีเตอร์ไซต์อันนี้เป็นแบบพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกดวงไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
ประดับดอกกุหลาบ เขาสวยฮะ ครับผม
ทีนี้ปีเตอร์ไซต์อันนี้ที่ทำมาให้ดูเนี่ยนะคะตัวที่เป็นดอกกุหลาบนี่เป็นหินไพไรต์
ครับ นี่ฮะมีไพไลท์ด้วยที่สำคัญไพไลท์นี่สุดยอดแล้ว
นะคะ ค่ะไพไรต์นี่คืออุดรูรั่วทางด้านการเงินเรียกเงินเรียกทองช่วยเรามีเงินเหลือเก็บนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยตอนที่ดวงไม่ดีเงินก็ไม่เหลือเลยนะคะนั่นแหละมีแต่จ่ายออกไปเนี่ยมันก็จะได้ช่วยได้นะคะ
ครับครับ อ่าฮะ อืมครับ ครับผม
แล้วก็เป็นหินที่มันเหมือนปัดเป่าสิ่งไม่ดีต่างๆออกไปไม่ให้เข้ามาใกล้เรานะคะ
อือฮึ ชัดเจนนะฮะปีเตอร์ไซส์ชื่อบอกอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะแล้วได้ได้ไพไลท์ไปด้วยสวยงามมากเล็กๆนี่แจมด้วยอะไรครับอาจารย์
ค่ะ ใช่ นะคะ อ๋อเป็นหินทวงหนี้
นี่เห็นไหมนี่นะฮะสุดยอดฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าอย่างนี้เหตุผลมันมีเหตุผลของมันนะคะ
ครับ
คนทุกคนเนี่ยต่อให้คุณดวงตกแค่ไหนคุณก็คงจะต้องมีเหมือน คนอื่นก็ต้องเคยทำไม่ดีกับเรา
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนี้ของเราเนี่ยอย่างเช่นว่าเป็นบุญของเราที่เราได้ทำไว้กับคนอื่นหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม อือฮึ
มันก็จะดึงดูดเข้ามาให้ช่วยเราได้ในตอนนี้นะคะเพราะว่าเราอ่ะช่วยตัวเองไม่ค่อยได้แล้วมันต้องใช้คนอื่นเข้ามาช่วยบางคนเคยมีคนโทรมาบอกอาจารย์หนูแปลกใจมากเลยคนเนี้ยไม่เคยติดต่อกันมานานมากแล้ว
ครับผม อ่าฮะ ครับ อืมครับ
คือสามีเขาเสียแล้วก็
อ่าฮะ
เพิ่งมารู้ว่า
ครับครับครับ
สามีเอาบ้านไปจำนองไว้แล้วก็
อืมอืมครับครับอืมอืมครับผม
ให้เพื่อน แต่พอตัวเอง ตกยากมากๆดวงตกมากๆไอ้เพื่อนคนนี้หายหายไปสองสามปีแล้วเนี่ย
อ้าวงานเข้าเลยอ้าวครับผม
ติดต่อกลับมา ติดต่อกลับมาเพื่อที่จะ
ครับครับ
เอาเงินมาให้อะไรเหล่านี้นะคะมันก็จะได้ทีนี้มีอีกอันหนึ่งซึ่งคุณชาติจะคุ้นกับเรื่องอันนี้นะคะอ่า
อืมชัดเจนนะฮะ ครับผม อ่า ครับผม โอ้นี่ฮะ obsidian แกะลายมังกรฮะคุณผู้ชมที่มือผมนี่ฮะ
ใช่ค่ะ นะคะ obsidian แกะลายมังกรเนี่ยนะคะ
ชัดมาก
คือหินสีดำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะปกป้องป้องกันสิ่งไม่ดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือจะช่วยสำหรับคนเกิดปีชง
อือฮึครับ ครับครับ
หรือสำหรับคนที่มันชงกับทุกอย่างเลยไม่ดีอะไรเลยเนี่ยนะคะ
อือฮึ
ชีวิตย่ำแย่มากแล้วเนี่ยไม่ว่าการเงินการงานทุกอย่างเนี่ยนะคะ
ครับ อ่าฮะ
ก็จะต้องใช้อันนี้ค่ะ obsidian แกะลายมังกรนะคะ
ครับ
อันนี้อาจารย์ทำมาผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้เอามาห้อยพระห้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้เช่นเดียวกัน
โอ้สวยมากฮะ ครับผม ชัดเจนฮะแน่นอนฮะคุณผู้ชมนะคืออย่างนี้ฮะคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าถ้าหลายๆคนที่เปิดดูอยู่ในวันเสาร์
นะคะ ค่ะ ค่ะ
นะคะอาจารย์จุฑามาศนี่คืออันดับหนึ่งเมืองไทยเรื่องราวของหินนะหนังสืออยู่ข้างหน้านี้อาจารย์ทำมาแล้วประมาณ สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า เล่ม
ใช่ค่ะ
ในการพิมพ์นะออกรายการมาทั่วทุกรายการดังๆมาทั้งหมดแล้ว
ค่ะ
นี่คือผู้นำเรื่องราวของหิน หินเขาเรียกว่าเป็นธรรมชาติที่สร้างตัวเองขึ้นมานะฮะแล้วก็มนุษย์นะฮะตั้งแต่สมัยโบราณก็ใช้หินนี่แหละในการบำบัดต้องบอกว่าหินเป็นแร่ธาตุไม่แพ้ทองไม่แพ้เพชรแหละ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เหมือนกันนะฮะแต่เราบอกว่าหินต่อไปมันจะมีคุณค่ามากคุณผู้ชมนะหินแต่ละแบบก็จะมีเขาเรียกว่าวิธีการช่วยในการรักษาแต่ละแบบ
ค่ะ
นะครับถ้างั้นฝรั่งเขาจะไม่สร้างขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักสูตรต่างๆอ่าครับผม
มีสถาบันเรียนรู้เยอะแยะมากมายเกี่ยวกับหินนะคะ
มันบำบัดได้จริงๆฮะโดยเฉพาะ amethyst สีม่วงต้องบอกคุณผู้ชมนะ
อืม นะคะ
ผมเนี่ยอาจารย์ให้ไปเนี่ยคือเมื่อไหร่ที่คุณไม่สบายใจโดยเฉพาะ amethyst เนี่ยแปะที่หน้าผากประมาณ สี่ห้า นาทีมันจะเย็นเจี๊ยบเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะต้องบอกคือนี่คือหินแท้ทุกอย่างนะครับใครที่เป็นแฟนในวันจันทร์นะฮะต่อไปนี้วันเสาร์เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องราวของหินเพิ่มนะฮะนะครับรวมถึงหมากรุกเปรูที่จะสามารถรู้อดีตชาติได้อย่างไรต้องเกริ่นเรื่องราวหมากรุกเปรูนิดนึงฮะอาจารย์เพราะเผื่อว่าใครที่เปิดมาและยังไม่เคยสัมผัสอาจารย์ครับอาจารย์ครับศาสตร์นี้ครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะนะคะ ศาสตร์หมากรุกเปรูเนี่ยต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะมันเป็นอาจารย์เนี่ยต้องเอาสองศาสตร์มารวมกันนะคะ
ครับ อืมครับ
คือเรื่องประเทศเปรูเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาเนี่ยก็เป็นเจ้าแห่งในการที่เกี่ยวกับวิวัฒนาการพวกวิไอ
ครับ
วิทยาการไอ้ก้าวล้ำนำสมัยอะไรต่างๆเนี่ยนะคะดูดวงดาวเขาเกิดมาในสมัยพร้อมกันกับ
อืมอืมครับครับ พลทอมายา
ชนเผ่ามายันนะคะ
พวกนี้พวกนี้เก่งเรื่องดวงดาวต้องบอกว่าดวงดาวนี่เก่งมากต้องยอมรับฮะเป็นถือว่าเป็นสุดยอด
ใช่ นะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เลยการดวงดาวเนี่ยก็เลยใช้ในการคำนวณดวงชะตาคำนวณเหตุการณ์บ้านเมืองอะไรต่างๆนะคะ
ครับครับ อืม
แล้วก็ คนเหล่านี้ค่ะมีการจดบันทึกเอาไว้และอาจารย์เนี่ยได้เรียนในเรื่องอักษรโบราณนะคะอักษรโบราณที่เกี่ยวกับพวกของเปรูนะคะพวกอินคาพวกเผ่าอินคานะคะ
อืม ครับครับ อือฮึ ครับ
แล้วก็